ทุกคนคะขอโทษค่ะลืมเปิดไมค์ ทุกคนคะ หนูลืมเปิดไมค์ขอโทษค่ะ หนูขอปิดเสียงระบบนะคะ ทุกคนคะหนูลืมเช็คไมค์ก่อนที่จะเล่น คือตอนแรกนะคะหนูพยายามจะชวนคุณเกสมาเล่นแบบ ice cream van simulator ด้วยกัน simulator ด้วยกันเฉยๆค่ะ นี่นะคะเราจะเล่น ice cream van simulator ภาค 2ค่ะ ต่อจากเดิม อุ้ยลืม เราต้องโอ้โหไม่ชอบหน้าสัตว์เลี้ยงค่อยเลย เราต้องดูกระเป๋าตัวเอง เอา อ๋อ อ่ะ เอานี่ไม่ใช่หรอคะ แล้วเขามี 11K หนูก็มี 17K อ๋อหนู 1.7
ที่พ่อไปเปิดห้องปิดแล้วเนาะ
เอาไปซื้อไอติม เติมต่อดีกว่า เอา ตังค์หมดอีกแล้วค่ะ สุดท้ายก็ต้องไปขายไอติมวานิลา0 บาท
นายมันคนจน
อ๋อคุณเกสซ้ำเติมคนอื่นอ่ะทุกคนคะได้ยินไหมคะ คุณเจสว่าให้คนอื่นค่ะ เราวิ่งไปขายไอติมเลยดีกว่าค่ะ
ไอ้ชิมวิชบูลิตี้
คุณเกสอยู่ไหนแล้วคะ
ผมติดสายไฟฟ้าอยู่
เฮ้ยตอนนั้นเห็นแล้วค่ะนั่นน่าจะเป็นคุณเกสนะคะ
Run Run away
เราต้องแย่งลูกค้าของคนอื่นค่ะ
Run
ใช่ไหมแล้วก็ไป หนูลืมแล้วค่ะมาเล่นนาน ตรงนั้น
ไปเอาแตงโมก่อน
หนูก็คิดอยู่ค่ะว่าหนูควรจะไปตรงทางเดินนั้นหรือเปล่าคะที่มันเป็นเดินยาวๆ แล้วหนูก็ตกครั้งที่แล้วค่ะผิดที่หรือเปล่า หนูคิดว่าหนูจะลองไปดูอีกครั้งค่ะ หนูไม่ควร ล้มเลิกภายในครั้งเดียวแบบนั้นค่ะ นี่หาทาง เราจะขายที่ทั้งหมดก่อนนะคะ ต้องการกำไรด่วน หนูจำทางไม่ได้ค่ะ ทุกคนคะช่วยด้วย มันจะเป็นถ้ำตรงนั้นใช่ค่ะ เราจะขายไอติมแตงโม ก่อนแล้วก็
แตงโมนี่มัน
ค่อยไปดูค่ะ ค่ะ
จะได้
คุณเกช่วยด้วยค่ะที่ลงทางค่ะ
แตงโมนะตามหาเลย
ค่ะแตงไอติมแตงโมค่ะ
ก็
เราจะอยู่แถวนั้นแหละค่ะนั่นไงคะเจอคุณเกสแล้วค่ะ วู้
วิ่งมาผม ตรงนี้แตงโมไม่รู้จะคุมหรือเปล่าไม่เห็นคนเลย
คุณเกสก็เหมือนจะมาขายแตงโมหรือเปล่านะ
ก็แตงโมเต็มกระเป๋าอะ
ต้องมาแย่ง
ราน
คุณเกสคะขอดูไอติมหน่อยค่ะอยู่นิ่งๆก่อนค่ะ คุณเกสคะ
นี่
นั่นมันไม่ ของคุณเกสคะ ไอติมนั่นไม่ใช่ไอติมแตงโมค่ะ
มันคืออะไร
มันเป็นไอติมเชอร์รี่ค่ะ
เชอรี่อยู่ที่ไหนอะ
ต้องสีแดงสุดแบบนี้สิคะแตงโม ถ้ามันแดงออกงั้นไม่รู้ค่ะไม่ใช่แตงโมค่ะ คุณเกสไปผิดที่ค่ะ
กลับดีกว่า ต้องหยิบ 4K โหรวยเละละ
ตรงนี้ดูยากนิดนึงนะคะ
เว็บก็ให้
เรียบร้อย
ขอซื้ออะไรดี
ไม่มีการของเราได้ด้วยค่ะ เอ้าแล้วคนนั้นคืออะไร เดี๋ยวมองสุดท้ายค่ะ คนที่อยู่ข้างบน คนที่อยู่ข้างล่าง อ่ะเรียบร้อยค่ะ ลงไปดูถ้ำเลยดีกว่าค่ะ คุณเกสคะที่คุณเกสซื้อตัวแรกนะคะ คือเชอร์รี่นี่ค่ะแตงโมเป็นสีแบบนี้นะคะ
ใช่ผมรู้แต่ผมไม่มีโคลนติง ผมต้องการโคลนติงก่อน
คุณเกสคะไปทำด้วยกันไหมคะ
โอเค let's go
อ่ะ
ฉันจะไปตื่นไปก่อนด้วย แบบตาจะได้รวดมาเลย
นะคะชมที่นี่ค่ะ คุณเกสเราจะมาด้วยค่ะ เราไปหาคุณเกสดีกว่าค่ะ
รันผมเคยไปแล้วผมร่วงตกตายก่อนอะ
ฮะ คุณเกสก็เคยไปเหมือนกันเหรอคะ
ผมเคยไปผมดูคลิปคุณแล้วผมก็เดินตามของคุณไป
ฮะ
เนี่ยคุณลงคุณโพสต์ภาคหนึ่งไปผมก็ ตามไปตามจุดหมาย
ทุกคนคะ เสียงคุณเกสเข้าไหมคะ
ไม่เข้าก็ขออภัยด้วย คุณเห็นผมไหม
ไม่เห็นนะคะ
หันไปที่หลัง
อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าคะ ไม่ใช่
หันไปที่หลัง
เฮ้ยตรงนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เหมือนใช่อยู่ใกล้มาก
เกสมาแล้วค่ะ โอ้
มาเข้ากัน
เราเข้าทำกันดีกว่าค่ะ
ค่อยๆเดินเข้าไปเฮ้ยไหนวิ่งเหรอ
อ้าวเดินเหรอคะ
ค่อยๆเดินเข้าไปเพื่อน ฉันกลัวมันลึกลับโอ้นายดูถ้ำดิเหมือนมีใครขุดเจาะไว้เหมือนมันแบบมันขั้นบันไดเลยเมื่อกี้
เราเคยมาแล้วค่ะ ก็คงใช่หรอกค่ะคงใช่คุณโคจรแล้วค่ะ มันคงไม่เกิดขึ้นมาเองพร้อมกับมีไม้ค้ำแบบนี้แล้วนะคะ
ไม้เนี่ยเกิดจากมนุษย์ ทำแท้ ทำไมตัวนี้มันกว้างจัง
เราก็แค่เดินตามทางไปเรื่อยๆค่ะ เอ๊ะ ทุกคนคะ ใช่ทางนี้หรือเปล่าคะ กลัวหลงทาง แต่ก็มีแค่ทางเดียวหลงไม่ได้ ใช่ค่ะตอนนั้นแล้วค่ะ คราวนี้นะคะ หนูจะพยายามค่อยๆปีนค่ะ หนูจะไม่วิ่งแบบนั้นค่ะ มันจะใช้เวลาปีนเป็นชั่วโมงหรือก็ได้ มันมีอะไรนะ ให้เลือกหรือเปล่าคะ คุณแกจะเดินตรงเส้นไหนคะ
ผมจะเดินตรงเส้นซ้ายสุด
โอเคค่ะ จะเดินตรงเส้นนี้นะคะ
เส้นกลางใช่ไหม
ค่ะ เอ๊ะ มันไม่ใช่เส้นกลางค่ะ เป็น
มันมีกลางสองอันอะ
ไม่ค่ะ มันมี5อันค่ะ
ผมไปทางนี้แล้วกัน
เอ้า คุณเกสเปลี่ยนใจเหรอคะ เรามาเส้นเดียวกันก็ดีนะคะ คุณเกสจะรีบวิ่งเหรอคะ เราจะค่อยๆเดินนะคะ
อันนี้ผมก็
ทุกคนคะ เราจะค่อยๆเดินค่ะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ จะไม่เอาตกไปอีกแล้ว ค่อยๆโอ้ ทุกคนคะ คุณเจส <laughs> วิ่งรัวมาก ไปนู่นแล้วค่ะ ค่อยๆเดินค่ะ หาอย่าเอียง ไม่อย่าเดินเท้าเดียว ต้องเดินบนนี้ทั้งสองข้าง แป๊บนึงนะคะ
เฮ้ยเสียงความโซ่อยู่
ทุกคนค่ะกลับมาเดินต่อแล้วค่ะยังไม่ตกใช่ไหมคะ
นายทำให้ฉันเดินเบี้ยว
อ๋อขอโทษค่ะ แต่คุณเก๊กกำลังตกนะคะ
ได้เห็นจุดๆตรงนู้นไหม
เห็นค่ะ
ตรงนู้นอะ
เห็นค่ะ คุณเก๊กคะก็อยากกวนกันเหมือนกันเลยค่ะ นี่แต่กลายเป็นแต่ละคนต่างกวนกันก็จะตกไปแล้ว ทุกคนคะหนูเสียวมากค่ะ มีใครเคยไปถึงสุดนั้นไหมคะ
ไม่เคย มีใครเขาทำเนี่ย เพราะมัน ถ้าเราอยู่ไกลเราจะโฟกัสไม่เห็นเบ็ด เราไม่มีใครเคยเข้ามา มีแค่เราสองคนนี่แหละ หรือบางคนเข้ามา ถึงแค่จุดเริ่มต้นตรงนั้นอะของเราที่เราจุดเริ่มต้นของเส้นน่ะ เรากลับมาเพราะเขาคิดว่ามันยากและไกลเกินไป
เดี๋ยวก็เข้าไปเรื่อยๆค่ะ มันอาจจะดูเหมือนเราเดินอยู่กับที่นะคะแต่ความจริงเราไปข้างหน้าเรื่อยๆค่ะ เหมือนกำลังเดินข้ามแมปอยู่ค่ะ ยิงข้ามแมปด้วยค่ะ อย่าเบี้ยว ค่อยๆไป
อย่าเดินเท้าเดียวถ้าเดินเท้าเดียวสื่อถ้าเดินเท้าเดียวสื่อถึง
ไปตรงๆ ไปดี
เรากำลังจะตก
คุณเกสคะฉันเคยแบบกดปุ่มวิ่งระหว่างที่ไปตรงนี้นะคะแล้วฉันก็ตกไปค่ะ ในคลิปที่แล้วค่ะ
ใช่ ผมตกคือผมเดินแล้วแต่ผมเดินตรงแบบนี้นานเกินไปไง ผมก็เลยกะจังหวะไม่ได้
ตอนนั้นนะคะหนูก็ มันเดินเฉยๆแล้วมันเมื่อยแขนนะคะหรือไงไม่รู้ค่ะ
เหมื อนเครื่องมันแห้งอ่ะเหมือนอยู่ดีๆเครื่องมัน
แล้วมันก็จอเบี้ยวขึ้นเรื่อยๆหนูบังคับไม่ได้ตอนวิ่งอะค่ะ
เหมือน
แต่เดินมันก็ช้าไปค่ะ
อยู่ดีๆเครื่องมันแห้งมันแบบหักไปเลยอ่ะหักเลี้ยวซ้ายไปเลย ไม่ใช่เลี้ยวขวา ปัก ล่วง เหมือนเดินเบี้ยวนี่เดินเบี้ยวเกิน
ไม่หนูจะยังหันหน้าไปมองคุณเกสไม่ได้นะคะ
ใช่ ถึงปลายทางเป็นสีแดงๆ คือภาพมันเป็นคือของจริง เนี่ยทุกอย่างเป็นพิกเซลเหมือนกันอันนี้ก็เป็นในเกมก็เป็นพิกเซลแล้ว แต่พิกเซลจะชัดกว่าแบบนี้
นึกว่าหนูใกล้ถึงจุดหมายแล้วค่ะ
ใกล้ยังไง คันใกล้กว่าอีก
ต้องให้กำลังใจตัวเองไว้สิคะ มา ถึงกลางทางแล้วนะ ทุกคนคะ ตอนนี้ หนูไม่รอดแล้วค่ะ หนูจะ คุณเกส มันจะถามคุณเกสเอานะคะอันนี้คุณเกสยังรอดแล้วกำลังจะไปสู่จุดหมายค่ะ หนู ไม่อยากไปตอนนั้นอีกแล้ว มันไกล ทุกคนคะเราจะคอยถามคุณเกสเอานะคะ ไปดูคุณเกสดีกว่า
มีอะไรครับ
คุณเกสคะอย่าตกนะคะ
ผมเหลือผมก้าวค่าเดียวแล้วเพราะตอนนี้เหมือนเส้นมันเล็กขึ้นเรื่อยๆ
เราจะฟังคำสัมภาษณ์จากคุณเกสเอาค่ะ เราไปไหนเนี่ย ไปทางตรงนั้น ตรงที่ ฟังทองมีด้ามมา
ก็ลวง
จำไม่ได้ ทุกคนคะ
เฮ้ยเพื่อนฉันเห็นแล้วเพื่อนมันมีสีแดงๆกั้นๆตรงนั้น
คุณเกสร่วงค่ะ
ฉันเห็นมันมีสีแดงๆกั้นอยู่ เราไปตรงนั้นไม่ได้เพราะมันมีสีแดงกั้นแบบหนามากเพื่อน
คุณเกสบอกมีสีแผ่นสีแดงกั้นอยู่
หนามากหนามากไปไม่ได้เลย
ถึงเรา ประมาณว่าถึงเราไปถึงเราก็ยังผ่านไปไม่ได้อะค่ะ
เพราะมันจะติดสีแดงเหมือนเราต้องใช้เหมือนเราใช้บั๊กแบบ ไม่รู้แบบเราน่าจะใช้เกมบาสจัมบูเนี่ยจัมบูไอพ่นเนี่ย บู
ในตัวบูธ
เหมือนเร่งความเร็วมันจะได้แบบชึบไปเลยอ่ะ
คุณเกสคะ เราจะลองไปอีกรอบดูไหมคะหรือไม่เอาแล้วคะ
หรือว่าจะให้เราแบบบั๊กแบบ แบบวิ่งรัวๆจนแบบบั๊กบึกไปอีกฟากหนึ่งก็ได้
คุณเกสคะเราจะลองไปอีก
ทำท่าเครื่องมันปิงเยอะเกินไป
คุณเกสคะ
แล้วมันแหลกอ่ะ
เราจะลองไปอีกดีไหมคะ
ผมไม่ไปแล้วมันยาก
คุณเกสจะไม่ไปแล้ว
ผมลองมา2 รอบกว่าๆแล้ว
มันก็ลองมาสองรอบค่ะแค่สองรอบเองนะคะ
ใช่ ครั้งที่2ผมพยายามสุดชีวิตก็ยังแพ้
วันนี้นะคะ หนูว่าหนูพยายามแบบขายไอติมให้ดีก่อนดีกว่าค่ะ
ผมหมดความหวังแล้ว ไม่หมดความ
กลับไปซื้อไอติม
ผมไม่มีความหวังแล้ว
teleport กลับไป จำแผนที่ไม่ได้
ช่วยด้วยผมไม่มีความหวัง
คุณเกสคะ อย่าเพิ่งสิ้นหวังค่ะ เราต้องขายไอติมต่อไป ฉันจะขายไอติมต่อไปเรื่อยๆ
ผมไม่ได้1 บาทเนี่ย พวกนายทำไมใช้ตังค์ฉันน้อยจัง
หนูตั้งใจแล้วนะคะว่า หนูจะ ยังไงก็ต้องไปดูจน สู่ตรงนั้นให้ได้ค่ะ หนูจะต้องรู้ เราต้องรู้ให้ได้ค่ะ อุ้ย หนูซื้อไอติมแตงโมมา12อันเลยค่ะ เยอะฝุดๆให้หนูก็จะรวยมากๆ จากการขายไอติมแตงโม นับร้อยแท่ง
ช่วยผมด้วยผมเป็นคนยากจน
อ่ะ ทำไมคุณเกสไปขายแต่ไอติมวานิลาถูกๆคะ
แต่มันก็มีโคนไงผมจะเก็บโคนไปใช้ล่วงหน้า แต่ รวยทีหลัง
คุณเกสคะ ผู้คนที่เขาชอบกินไอติมเชอร์รี่เขาอยู่ไหนกันคะ
เชื่อก็ดี
ใช่ค่ะ
น่าจะอยู่แถวๆไอ้สนามเด็กเล่นนะ มันก็ในตัวเมืองอะ
ไม่มีนะคะ
หรือว่าในตัวเมือง
เราลองหาที่ตัวเมืองดีกว่าค่ะ
น่าจะตัวเมืองแหละ ฉันเห็นคนใส่สีแดงด้วยแต่มีน้อยมาก
นี่มันสีเดอะนี่มันสีน้ำตาล
มันไม่มีสีน้ำตาลนะเหมือน
มีคนใส่เสื้อช็อกโกแลตอยู่ในตัวเมืองไงคะ
อ๋อเพื่อนเชอรี่อยู่นั้นแต่เชอรี่ใช่ไหม เชอรี่อะ
เอ้า คุณเกสบอกว่าคนเชอรี่อยู่ใกล้จุดเกิดนิดเดียวค่ะ
ตรงไอโซนน้ำตาลอะเชอรี่อะ ใช่ไหม
เราวิ่งกลับไปดีกว่า
เชอรี่ใช่ไหมเพื่อน
เชอรี่ก็ออกน้ำตาลแดงๆอะค่ะ
ใช่ตรงนั้นเห็นตรงนั้น ที่คนที่มันออกแบบเป็นน้ำตาลออกแบบแดงแบบออกแดงๆอ่อนๆหน่อยๆ
ทุกคนคะ เราหลงทางค่ะ ให้เราพอร์ตกลับไปเหมือนเดิม แล้วเราขอคุณแก้บอกว่าอยู่ตรงนั้นค่ะ
คุณตรงนั้นอะผมหันไป
โอเคค่ะ
คนอื่นอย่ามากวงนะ คนอื่นอย่ามายุ่งนะนี่ฉันลงคลิปอยู่
นี่พอนะ โอ้ใช่ค่ะ คนที่ออกน้ำตาลแดงๆ คนนี้แหละค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ไอติมผมไม่มีความหวังแล้ว
อ้าวทำไมไม่มีความหวังแล้วคะ
ผมสิ้นหวัง
อ้าวทำไมสิ้นหวังคะ
เชอรี่จะหมดตรงนี้แล้ว คุณน่าจะซื้อเชอรี่ไม่ได้แล้วเพราะเชอรี่มันจะหมดยุคแล้วเว้นเชอรี่มันตรงจะหมดแล้ว
ทำไมถึงหมดยุคแล้วคะ
มันจะหมดแล้วเพื่อนตอนแรกจะไปซื้อมันก็แทบจะหมดไปเหลือไม่แต่คนเดียวเลย
อ๋อ
ฉันก็เลยต้องมาทิ้งมันเนี่ยมาเอาตังค์คืน
ไม่มีลูกค้าคนไหน ไม่มีลูกค้าคนไหนอยากกินเชอรี่อีกแล้วใช่ไหมคะ
มีน้อยมากเลย
อ้าวเราเดินกลับทำไม ลืมค่ะคนอยากกินส้มอยู่ตรงนี้ค่ะ
ช็อกโกแลตก็มีนะ
โอ้กูฟุตบอลเหรอเนี่ย มาหารูปแบบนี้ เราก็ต้องไปหาไอติมแตงโม ไอติมรสแตงโมอยู่ที่ไหน เราลืมไปซะแล้ว อ๋อที่กังหันลม ทุกคนคะ ตังหนูนึกว่าหนูขายไอติมแตงโมเสร็จนะคะ หนูจะต้อง ได้ซื้อรถเข็นอันใหญ่มาของเกสแน่นอนค่ะ
โอ้ผมซื้อได้แบบนี้แล้ว ผมรวยไหม
ค่ะ ยังไม่เห็นค่ะ
คุณไม่เห็นเหรอ
คนดูยังไม่เห็นค่ะ เอ้าหนูมาถูกทางไหมคะ มันจะถูกนะคะ
ใช่ในมาดู
หรือเปล่า
แตงโมอ่ะ
เจอแล้วค่ะ ช่องหัวระหว่างรั้วตรงนั้น เย้
ฉันจะกินช็อกโกแลตของฉันที่ฉันซื้อมา
เหนือข้ามรั้วไป นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราติดบั๊กวิ่งหรือเปล่า ค่ะ ถือว่าเป็นบั๊กที่ดีค่ะ หรือไม่ใช่บั๊ก
ปล่อยดิ
ไม่รู้
พวกนายบักวิ่งก็นายกดเองอ่ะ นายกดเดินอยู่
เย้
จริงนะตอนนี้นายกดเดินอยู่
โอ้ยโอ้
บึงแหวนโลกฉัน
โอ้ มาขนม วันนี้นะคะ
ตังฉันเหลือก็100กลับบ้าน เกลียดที่จะอยู่ใกล้ก็เถอะ ซื้อแตงโม
นี่หนูวิ่งได้รัวๆเลยค่ะที่ไม่ต้องกดปุ่ม
ฉันต้องการแตงโม
สุดยอดค่ะ
ฉันต้องการส้ม
โอ้ย
ล้อเล่นฉันต้องการแตงโม ฉันต้องการแตงโม ฉันต้องการแตงโม
คุณก็ไปซื้อไอติมแตงโมมาสิคะ
ผมจะไปดูราคาของอันต่อไปก่อนนะ กี่บาทดิ
คุณเกสเขาขายไอติมโคนได้ค่ะ อยากกินไอติมโคน
อันต่อไป โอ้150 เค
วนไปวนมา ลิลลี่สปอน อ๋อลูกค้าแตงโมสปอนเถอะ คนขายต้องการขายแตงโม ให้เดี๋ยวขายแตงโมให้คนพวกคนฟ้าๆนี่เลย คนขายไม่มีสีฟ้า คนขายมีแต่แตงโม คนขายจะขายแตงโม จงอยากกินแตงโมซะลูกค้า ทุกคนคะ ลูกค้าเขาไม่อยากกินแตงโมกันค่ะ แล้วคนพวกนี้เขาก็มาเหมือนจะมาขายแตงโมค่ะ แล้วที่นี่ก็ไม่มีแตงโมค่ะ
ช่วยด้วยผมแรงตก
ไอติมแตงโมเหลือตั้ง5 อัน
ช่วยด้วยผมแรงตก
ช่วยด้วยค่ะ ไม่มีใครกินไอติมแตงโม โอ้ ไอติมหน้าผีผมมาอีกแล้ว
ไหน
นั่นค่ะ
มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดูแย่
เฮ้ย เราปีนผาได้ค่ะ เฮ้ย ก๊อปไปหรือเปล่าเนี่ย นี่แบบนี้ค่ะ คล้ายปีน แต่ไม่ใช่การปีน เฮ้ย ไอติมแตงโม เราให้เขาไม่ทันไอติมโม ไม่ เราโดนเขาแย่งลูกค้าค่ะ
ใครอ่ะ
เอาซิ
แย่งอะไรนะ
ไม่ คนนี้เขา
แย่งแตงโม
แย่งลูกค้าที่กินแตงโมของเราไปค่ะ เพราะเรามัวแต่พากช้าๆปีนกังหันลมอยู่ค่ะ ต้องการลูกค้าแตงโม อย่ามาอยู่ที่นี่
เหมือนครั้งแรกใช่ไหม
สูบบุหรี่ออกไปสูบบุหรี่ออกไป
สูบบุหรี่ออกไปสูบบุหรี่ออกไป
ก็ตัดออกใช่ไหม
ลูกค้าแตงโม เย่ หรือเปล่า
เป็นไปตัดเลย
เราไม่เห็นรถเข็นเขานะคะเหมือนเขาเดินตัวเปล่าแล้วก็หยิบไอติมมาจากไหนไม่รู้แล้วก็ขายไปมั่วๆผิดๆอะค่ะ
ก็ขูดออกให้เลย
จาก spawn ใช่แล้วค่ะ
ผมนั่นก็คือแตงโมจุ๊บตุย
spawn ที่นี่เลย เตรียมกดแล้ว
ออกกำลังกาย
spawn ที่นี่ spawn ที่นี่ spawn ตรงนู้นเย่ เย่เย่
ฉันน่ะคือแตงโม โม โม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  โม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  เปิดปะ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูพ่อใครมา
ลูกค้าแตงโม ทุกคนคะลูกค้าแตงโมไม่ยอม spawn ค่ะแล้วคนนี้เขาก็ อ้าว จ้องหน้าเขาซะหน่อย เฮ้ยเขาเป็นหน้าหมีแมน เฮ้ย
บ่ายสามแล้วใครไปรับเนี่ย มีภารกิจตายายต้องรับเด็กทุกวันเลย
อ๋อเรากดผิดเหรอกดแต่ตอนไหนไม่ได้กด
ทำไง
ทุกคนคะตอนนี้เราต้องการลูกค้าแตงโมด่วนค่ะใครก็ได้มาซื้อแตงโมของหนูนะคะ กินเองได้ไหมอยากกิน คือคุณเกสค่ะมาซื้อแตงโมของหนูให้หน่อยค่ะ
งั้นถ้า9 โมงก็ ถ้าไปกับเราก็คือไปเช้าทุกวันเลย
ลูกค้าแตงโม คือเดี๋ยวนี้ ให้ก็ได้เปลี่ยนใจเปลี่ยนสีเสื้อที
ส่ง ก็ต้อง 8:20อยู่ดีใช่ไหมถึงจะว่าสาย
ไม่ ลูกค้าทุกคนโปรดจำไว้ ไม่มีคนขายไอติมสีฟ้าถ้าอยากกินไอติมจงเปลี่ยนสีเสื้อเป็นสีแดงซะ นะทุกคนคะผมไม่รู้จะต้องรอต้องทำอะไรไปหาดูในเมืองดีกว่าค่ะ
เอาส่วนแตงโมหายไปไหนหมด
คุณเกสคะก็กำลังบ่นอยู่นี่ไงคะว่าไม่มีใครกินแตงโม
นายดูดิฉันอุตส่าห์ซื้อแตงโมมา3
เพราะว่า
แถว
<laughs> วิกฤตไม่มีใครซื้อแตงโมค่ะคุณเกสอย่าเพิ่งซื้อแตงโมมาตอนนี้สิคะ เราจะไปวิ่งดูในเมืองเอานะหรือที่อื่นเอานะคะ
ได้แค่รอ รอแล้วก็รอ แตงโมคนแรกของฉัน
หนูว่าไม่มีอะค่ะ
จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
คงไม่มีใครอยาก
อยู่ที่ว่าการเดิน9 โมง
กินแตงโมที่อื่น
แตงโมคน
คงมีให้นี่แหละค่ะ
แรกของฉันอยู่นี่
คุณเกสคะมีคนกิน
รอเล่น
แตงโมเหรอคะ เราเล่นเหรอคะ
ใช่
คุณเกสคะหนูจะไม่ให้คุณเกสได้ขายหนูจะแย่งโอนเสื้อแดงอยู่ตรงนั้น
จะกำลังกลับบ้าน
เย่ รวยรวยเลยค่ะ
ตืด
หนูมีตังค์ซื้อรถเข็นใหม่แล้วค่ะตอนนี้แต่หนูต้องขายให้ไอติมให้หมดก่อนค่ะ เมื่อกี้คุณเกสด่าหนูหนึ่งที คนนี้กำลังเดินกลับบ้านนะคนสูบบุหรี่มาแล้วตายแล้ว
ไหน
คนสูบบุหรี่หน้าหมี ทุกคนคะคนสูบบุหรี่หน้าหมีมา เขาก็
นั่นไอติมหน้าไอติมหน้าไอติมหน้าผีมาอีกแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยเหมือนครั้งนี้เขาจะมาขายไอติมสีฟ้าหรือเปล่า
ลูกค้าเยอะ
เขาก็ยังคงขายแตงโมแต่ทำไมลูกค้าสีฟ้าหายไป ไม่รู้ค่ะ
อืม
ฉันจะเอาสีฟ้า
แตงโม อย่า เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าสีฟ้าเยอะกว่าแต่ความจริง ไอติมแตงโมขายได้ราคาดีกว่าใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงคะ ทำไมมีแต่คนมาขายแตงโมและแตงโมกำลังขาดแคลนคะ
อืม
อุ้ยแตงโมหมดพอดี ทุกคนคะเพราะตอนนี้
ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันอยากเก็บ
ก็เลยไม่เสร็จสักที
หนูก็จะได้
อืมกว่าจะได้ทำ
ไปซื้อรถเข็นใหม่แบบคุณเกสแล้วค่ะหรือเปล่า แบบคุณเกสใช่ไหมคะ เย่ teleport กลับบ้านเลยค่ะที่นี่มันไกล เย่ ร้านค้า
มันเป็นงึกงึกงักงัก มันเป็นงึกงึกงักงัก
นี่เอา ปิดปุ่ม
มันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงัก
นี่ค่ะ นี่ จักรยานทุกคนคะเราจะได้ขี่จักรยานแล้วในอนาคตค่ะ
แย่ไหน
ซื้อนี่ก่อนค่ะ
จักรยานนั่น 2,500
เฮ้ยเขาให้ตังค์คืนเรามาด้วย ใช้เลย เย
คือเรากี่บาทเผื่อนคือเรา
้
ทำไม
เขาคืนไหนด้วยเหรอ
เขาคืนตังค์นะคะ ยินดีคืนเงิน
อืม
แล้วเราไม่ได้จับที่จับที่เข็นนะคะเราถืออะไรไม่รู้แล้วอันนี้มันก็ลอยค่ะ
งง เหมือนกับว่าจะมีอีเวนต์ต้องหน้าใสหรือเปล่า
เย่
หรือไม่เกี่ยว
ทุกคนคะ ทีนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะช่วยกดไลค์ อ๋อลืมข้ามขั้นตอน ช่วยกดแบด2 ทีกดไลค์3 ทีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ